ในเช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านผ้าม่านสีฟ้าอ่อนในห้องของลาร่า เธอนั่งอยู่บนเตียงมือกำลังเปิดซองจดหมายสีชมพูที่ถูกเขียนด้วยลายมือของเธอเอง หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนเสียงกลองที่ดังอยู่ในอก บนหน้ากระดาษมีคำพูดที่เธอไม่คิดว่าจะมีใครได้อ่านนอกจากตัวเอง ชื่อของปีเตอร์ปรากฏชัดเจนตรงหัวจดหมาย เธอจำได้ดีว่ามันคือจดหมายสารภาพรักที่เธอเขียนไว้เมื่อสองปีก่อน เธอวางมันไว้ในกล่องไม้เก่าซ่อนอยู่ใต้เตียง แต่ตอนนี้จดหมายนั้นกลับมาอยู่ในมือของใครบางคน เสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่จดหมายของเธอเหรอ ข้อความจากจอร์จเพื่อนบ้านที่เคยแอบชอบเธอ ลาร่ารู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหยุดหมุน เธอหายใจติดขัดมือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเธอได้ยินเสียงของมันชัดในหู เธอเปิดโทรศัพท์อีกครั้งและเห็นโพสต์ในโซเชียลมีเดีย รูปจดหมายของเธอปรากฏต่อหน้าทุกคนในโรงเรียน คำพูดในนั้นเต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่เคยกล้าบอกใคร เธอรู้สึกเหมือนกำแพงรอบตัวกำลังพังลงทีละน้อย สายตาของผู้คนในโรงเรียนตอนเช้าเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเดินผ่านทางเดินยาวของโรงเรียนเสียงกระซิบดังจากทุกมุม นั่นเธอใช่ไหม เธอเขียนจดหมายถึงทุกคนเลยเหรอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาและสายตาที่จับจ้อง เหมือนอากาศรอบตัวแคบลง เธอพยายามหายใจแต่รู้สึกเหมือนไม่มีอากาศพอ เธอเห็นปีเตอร์เดินตรงมาหา ใบหน้าของเขานิ่งสนิทแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอเขียนแบบนั้นจริงหรือ เขาถามด้วยเสียงเรียบ ลาร่ารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแรงจนเจ็บ เสียงรอบตัวค่อยๆเบาลงเหมือนทุกอย่างจมลงใต้น้ำ เธอยืนอยู่ท่ามกลางสายตานับร้อยแต่รู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน จู่ๆประตูหลังโรงเรียนก็เปิดออก เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา และมีคนถือซองจดหมายอีกซองในมือ สีหน้าของลาร่าเปลี่ยนไปทันที ซองนั้นไม่ใช่ของเธอ แต่ชื่อบนซองคือชื่อของใครบางคนที่เธอไม่คาดคิดว่าจะปรากฏในความลับนี้ ในเช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านผ้าม่านสีฟ้าอ่อนในห้องของลาร่า เธอนั่งอยู่บนเตียงมือกำลังเปิดซองจดหมายสีชมพูที่ถูกเขียนด้วยลายมือของเธอเอง หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนเสียงกลองที่ดังอยู่ในอก บนหน้ากระดาษมีคำพูดที่เธอไม่คิดว่าจะมีใครได้อ่านนอกจากตัวเอง ชื่อของปีเตอร์ปรากฏชัดเจนตรงหัวจดหมาย เธอจำได้ดีว่ามันคือจดหมายสารภาพรักที่เธอเขียนไว้เมื่อสองปีก่อน เธอวางมันไว้ในกล่องไม้เก่าซ่อนอยู่ใต้เตียง แต่ตอนนี้จดหมายนั้นกลับมาอยู่ในมือของใครบางคน เสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่จดหมายของเธอเหรอ ข้อความจากจอร์จเพื่อนบ้านที่เคยแอบชอบเธอ ลาร่ารู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหยุดหมุน เธอหายใจติดขัดมือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเธอได้ยินเสียงของมันชัดในหู เธอเปิดโทรศัพท์อีกครั้งและเห็นโพสต์ในโซเชียลมีเดีย รูปจดหมายของเธอปรากฏต่อหน้าทุกคนในโรงเรียน คำพูดในนั้นเต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่เคยกล้าบอกใคร เธอรู้สึกเหมือนกำแพงรอบตัวกำลังพังลงทีละน้อย สายตาของผู้คนในโรงเรียนตอนเช้าเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเดินผ่านทางเดินยาวของโรงเรียนเสียงกระซิบดังจากทุกมุม นั่นเธอใช่ไหม เธอเขียนจดหมายถึงทุกคนเลยเหรอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาและสายตาที่จับจ้อง เหมือนอากาศรอบตัวแคบลง เธอพยายามหายใจแต่รู้สึกเหมือนไม่มีอากาศพอ เธอเห็นปีเตอร์เดินตรงมาหา ใบหน้าของเขานิ่งสนิทแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอเขียนแบบนั้นจริงหรือ เขาถามด้วยเสียงเรียบ ลาร่ารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแรงจนเจ็บ เสียงรอบตัวค่อยๆเบาลงเหมือนทุกอย่างจมลงใต้น้ำ เธอยืนอยู่ท่ามกลางสายตานับร้อยแต่รู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน จู่ๆประตูหลังโรงเรียนก็เปิดออก เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา และมีคนถือซองจดหมายอีกซองในมือ สีหน้าของลาร่าเปลี่ยนไปทันที ซองนั้นไม่ใช่ของเธอ แต่ชื่อบนซองคือชื่อของใครบางคนที่เธอไม่คาดคิดว่าจะปรากฏในความลับนี้ ชื่อบนซองนั้นคือ มาโก้ เพื่อนสนิทของปีเตอร์และหนึ่งในคนที่เธอไม่เคยตั้งใจจะให้รู้เรื่องใดๆ เสียงกระซิบในหมู่เพื่อนนักเรียนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทุกสายตาหันมาจ้องลาร่ารู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางเวทีโดยไม่มีที่ให้หลบ เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่เริ่มไหลซึมตามขมับ มือของเธอสั่นจนแทบจะถือกระเป๋าไม่อยู่ กลิ่นน้ำหอมจางๆจากเพื่อนรอบข้างปะปนกับกลิ่นฝุ่นจากพื้นโรงเรียน เสียงรองเท้านักเรียนกระทบพื้นดังเป็นจังหวะช้าๆแต่หนักแน่น ลาร่ารู้สึกถึงแรงกดดันที่เหมือนกำลังบีบรัดรอบตัว ปีเตอร์มองไปที่มาโก้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธ มันเกิดอะไรขึ้น เขาถามเสียงดังจนคนรอบข้างเงียบลง มาโก้ถือซองจดหมายแน่นในมือ เขาค่อยๆเปิดมันออกเสียงกระดาษถูกฉีกเบาๆแต่กลับดังสะท้อนในใจของทุกคน ตัวหนังสือในจดหมายเรียงเป็นประโยคที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอเคยซ่อนไว้ มันเป็นข้อความที่ลาร่าเขียนถึงมาโก้ในวันที่เธอไม่แน่ใจว่ารักใครระหว่างเขากับปีเตอร์ คำสารภาพนั้นซื่อตรงและอบอุ่นแต่เมื่ออ่านออกเสียงต่อหน้าทุกคนมันกลับกลายเป็นเหมือนคำตัดสิน เสียงหัวเราะบางคนดังขึ้นเบาๆ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ ปีเตอร์จ้องหน้าลาร่าดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนมีบางสิ่งแตกหักในใจ ลาร่าพยายามจะพูดแต่เสียงของเธอกลับสั่นจนแทบไม่ออก ฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันออกไปได้ยังไง คำพูดนั้นแทบไม่มีน้ำหนักในอากาศที่เต็มไปด้วยความกดดัน มาโก้มองเธอด้วยแววตาอ่อนโยนแต่ในนั้นมีทั้งความเจ็บและสงสัย เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอเสียงรองเท้าของเขาดังก้องในหัวเธอ เธอรู้ไหมว่าจดหมายพวกนี้เปลี่ยนทุกอย่างเขาพูดเสียงเบา ลาร่ากลืนน้ำลายยากเย็น เธอรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่สั่น ความร้อนจากใบหน้าของเธอปะทะกับอากาศเย็นในห้องเรียน ภาพของเพื่อนร่วมชั้นที่มองมาทุกคนเหมือนภาพเบลอ เธออยากหนีออกไปจากตรงนั้น แต่ขากลับไม่ยอมขยับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงจากกลุ่มแชทของโรงเรียน ดูสิมีจดหมายอีก ทุกคนเริ่มเปิดโทรศัพท์ ภาพถ่ายซองจดหมายใบใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชื่อบนซองนั้นคือ เจน เพื่อนที่เคยสนิทกับลาร่ามากที่สุดก่อนจะกลายเป็นศัตรูเพราะผู้ชายคนเดียวกัน สีหน้าของเจนเปลี่ยนไปทันทีจากสงสัยเป็นโกรธจัด เธอก้าวเข้ามาหาลาร่าพร้อมกับสายตาที่เหมือนมีไฟลุก เธอเขียนถึงฉันด้วยเหรอ เธอถามเสียงแข็ง ลาร่าไม่ตอบ น้ำตาค่อยๆไหลออกจากดวงตา เธอรู้สึกเหมือนทุกความลับในใจถูกเปิดเผยกลางแดดร้อนแรง เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจนจนเหมือนกลบเสียงอื่นทั้งหมด เธอได้ยินเสียงของปีเตอร์เรียกชื่อเธอเบาๆ แต่ก่อนที่เธอจะตอบประตูโรงเรียนด้านในกลับเปิดออกอีกครั้ง คราวนี้เป็นเคที่น้องสาวของเธอ เธอถือกล่องไม้เก่าที่ลาร่าเคยซ่อนไว้ใต้เตียง ทุกคนหันไปมอง ลาร่ารู้ทันทีว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และความจริงที่แท้จริงยังไม่ได้ถูกเปิดเผยเลยแม้แต่นิดเดียว เคที่เดินช้าๆเข้ามาในห้องเรียน กล่องไม้เก่าในมือของเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าที่เห็น เสียงทุกอย่างในห้องเงียบลงทันที ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ แม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนหยุดอยู่กลางอากาศ ลาร่ามองน้องสาวของเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอจำกล่องนั้นได้ดีกล่องที่เก็บความลับทั้งหมดของหัวใจเธอ เคที่วางมันลงบนโต๊ะไม้เก่าตรงหน้า เสียงกระแทกเบาๆทำให้ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย พี่ต้องพูดความจริงได้แล้ว เคที่พูดเสียงสั่น น้ำเสียงนั้นมีทั้งความผิดและความกลัวปนอยู่ ลาร่าขยับเข้าไปใกล้เธอเห็นเศษเทปที่ถูกลอกออกจากฝา ฝาเปิดออกเล็กน้อยเผยให้เห็นจดหมายที่เหลืออยู่ในนั้น จดหมายหลายซองสีสันต่างกันแต่ทุกซองมีชื่อคนจริงในโรงเรียนนี้ เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล เธอเป็นคนส่งมันออกไปใช่ไหม ปีเตอร์ถามเบาๆ แต่ในเสียงนั้นมีทั้งความเจ็บและความผิดหวัง เคที่ก้มหน้าลงน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากให้พี่มีความกล้า ฉันคิดว่าถ้าคนพวกนั้นรู้พี่จะได้เริ่มต้นใหม่ คำพูดของน้องเหมือนคมมีดที่กรีดผ่านใจลาร่า เธอยืนนิ่งไปชั่วขณะรู้สึกถึงแรงสั่นจากขาขึ้นมาถึงหน้าอก ในหัวของเธอมีแต่เสียงสะท้อนซ้ำของคำว่าเริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งที่เธอเห็นตอนนี้กลับเป็นทุกอย่างที่พังลงต่อหน้า เพื่อนที่เคยยิ้มให้กลับมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ปีเตอร์ที่เคยเป็นแรงบันดาลใจในทุกเช้าตอนนี้ยืนห่างออกไปเหมือนคนแปลกหน้า และมาโก้เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เสียงโทรศัพท์จากใครบางคนดังขึ้นอีกครั้ง มีอีกซองหนึ่ง คราวนี้ไม่ใช่ภาพจดหมาย แต่เป็นวิดีโอ บนหน้าจอโทรศัพท์แสดงภาพจากกล้องในห้องนอนของลาร่า เธอเห็นตัวเองนั่งอยู่บนเตียงคืนที่เธอเขียนจดหมายฉบับแรก มือของเธอสั่นขณะที่หยดน้ำตาไหลลงบนกระดาษ ฉันแค่อยากให้ใครสักคนเข้าใจฉัน เสียงในวิดีโอพูดออกมาชัดเจน เสียงนั้นทำให้ห้องเรียนทั้งห้องนิ่งสนิท ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ ลาร่ารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มขาดห้วง โลกหมุนช้าลง แสงจากหน้าต่างส่องเข้ามาแรงเกินไปจนแสบตา เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบแตก เสียงของเพื่อนรอบข้างเริ่มกลับมา ใครถ่ายวิดีโอนั้น มันออกมาได้ยังไง เคที่มองหน้าพี่สาวแล้วส่ายหัว ฉันไม่รู้ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงประตูโรงเรียนชั้นล่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะช้าแต่มั่นคง ทุกคนหันไปมองทางประตู ชายคนหนึ่งในชุดสูทเข้มเดินเข้ามา ในมือของเขาถือซองเอกสารสีขาว ฉันเป็นจากสำนักงานโรงเรียน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เราต้องคุยกันเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่จดหมายธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ลาร่ารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอไม่รู้ว่าข้างในซองนั้นมีอะไร แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่าความลับที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผยทั้งหมด และครั้งนี้มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอีกต่อไป แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบเบาๆ เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลังห้อง ใครบางคนกระซิบว่ามีชื่อของครูอยู่ในรายชื่อผู้ที่ได้รับจดหมายด้วย ลาร่าหันขวับไปมองเคที่ น้องสาวของเธอหน้าซีดริมฝีปากสั่น พี่เคที่พูดเสียงเบา มันมีจดหมายที่พี่ไม่ได้เขียนเอง ลาร่าชะงักทันที เสียงรอบข้างหายไปหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ในกล่องนั้นมีจดหมายที่ไม่ใช่ลายมือของเธอ แต่มีชื่อของเธออยู่ที่มุมซอง ใครบางคนกำลังใช้ชื่อของเธอ และตอนนี้ทุกอย่างเพิ่งเริ่มเปิดเผยทีละน้อยเท่านั้น ลาร่ามองกล่องไม้ตรงหน้าดวงตาของเธอสั่นไหวเหมือนเปลวไฟในลมแรง เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบซองจดหมายที่เคที่พูดถึง กระดาษนั้นเก่าและซีดกว่าซองอื่นลายมือไม่เหมือนของเธอเลย เส้นหมึกคมชัดเป็นลายมือของใครบางคนที่เธอจำไม่ได้ บรรยากาศในห้องเรียนเต็มไปด้วยความเงียบที่อึดอัด นักเรียนทุกคนจ้องมองเหมือนรอเสียงแรกจากปากของเธอ เธอเปิดซองช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆดังเหมือนเสียงฟ้าร้องในใจ ประโยคแรกที่เขียนไว้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอลาร่า มือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เธออ่านต่อทีละคำ ฉันรู้ว่าเธอเขียนถึงใครบ้างรู้ว่าเธอร้องไห้ในคืนไหนและรู้ว่าเธอเก็บความลับของคนอื่นไว้ด้วย ลาร่าหันไปมองรอบห้องเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น บางคนเริ่มถ่ายคลิปบางคนเริ่มถอยห่างเหมือนกลัวจะถูกดึงเข้าไปในเรื่องนี้ เธอหันไปมองเคที่น้องสาวของเธอส่ายหัวช้าๆ พี่ฉันสาบานฉันไม่เคยเห็นซองนั้นมาก่อนเลย ปีเตอร์ก้าวเข้ามาใกล้เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเธอเบาๆ เธอคิดว่ามันคือใคร ลาร่ากลืนน้ำลายช้าๆความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันไม่รู้แต่คนที่เขียนต้องอยู่ใกล้เรามากใกล้เกินไป เสียงประตูเปิดขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นครูใหญ่ที่เดินเข้ามา ตามหลังเขามีเจ้าหน้าที่จากฝ่ายความปลอดภัยของโรงเรียน ทุกคนกรุณาวางโทรศัพท์ลงเสียงครูใหญ่สั่งอย่างเข้ม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจดหมายแต่มันอาจเกี่ยวข้องกับการละเมิดความเป็นส่วนตัว ลาร่ารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเย็นเฉียบไหลผ่านแผ่นหลัง คำว่าละเมิดความเป็นส่วนตัวสะกิดใจเธอแรง เธอนึกถึงวิดีโอในโทรศัพท์ภาพจากห้องของเธอเอง ถ้ามีคนเข้ามาในห้องนั้นจริงหมายความว่ามีใครบางคนแอบดูเธอมานานแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงของนักเรียนบางคนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มีคนเห็นชายแปลกหน้าในอาคารเมื่อคืน ใช่คนที่ถือกล้อง คำพูดเหล่านั้นเหมือนไฟลุกลามไปทั่วห้อง ทุกคนเริ่มพูดคุยกันเสียงดังบางคนเริ่มร้องเบาๆ ครูใหญ่พยายามควบคุมสถานการณ์แต่เสียงสับสนกลับทวีความรุนแรงขึ้น ลาร่าหันไปมองปีเตอร์และมาโก้ ทั้งสองคนยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เราต้องไปจากที่นี่ มาโก้พูดเบาๆ มันไม่ปลอดภัย แต่ก่อนที่พวกเขาจะขยับเสียงโทรศัพท์ของเคที่ก็ดังขึ้น หน้าจอขึ้นข้อความจากหมายเลขที่ไม่มีชื่อ ข้อความเพียงบรรทัดเดียว อย่าคิดหนีลาร่าฉันยังมีจดหมายอีกหลายฉบับ เลือดในร่างกายของเธอเย็นเฉียบ มือของเธอเริ่มสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น ใครส่งมา ปีเตอร์ถามเสียงสั่น ไม่รู้ไม่มีชื่อไม่มีเบอร์มันแค่มาเอง เคที่ตอบทั้งที่เสียงแทบไม่ออก เธอมองไปรอบๆเหมือนทุกคนในห้องอาจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเหมือนมีควันหนาทึบปกคลุมจิตใจ จากนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ดังและหนักเหมือนมีใครจงใจให้ได้ยินทั้งโรงเรียน ทุกคนเงียบลงพร้อมกัน ครูใหญ่เดินไปเปิดประตู และเมื่อบานประตูแง้มออกไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงซองจดหมายสีน้ำเงินเข้มวางอยู่บนพื้นหน้าห้อง ครูใหญ่ก้มลงหยิบขึ้นมา ชื่อที่เขียนอยู่บนหน้าซองคือ ลาร่าจีนโควี แต่ที่ด้านล่างของซองมีลายเซ็นหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเย็นวาบ มันคือชื่อของครูอแมนดา ครูภาษาอังกฤษที่หายไปจากโรงเรียนเมื่อสามสัปดาห์ก่อน เสียงนักเรียนหลายคนเริ่มตะโกน บางคนถอยหลังบางคนวิ่งออกจากห้อง ลาร่ามองซองจดหมายในมือครูใหญ่ เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งอีกครั้ง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ ข้างในซองนั้นอาจมีความจริงที่ไม่มีใครอยากรู้ และครั้งนี้ความลับไม่ได้เกี่ยวกับความรักของวัยรุ่นอีกต่อไป แต่มันคือความลับที่อาจทำให้ทั้งโรงเรียนต้องกลายเป็นเงามืดที่ไม่มีวันลืม ครูใหญ่เปิดซองช้าๆ สายตาทุกคู่จับจ้อง ลาร่ากลั้นหายใจ และในขณะที่กระดาษค่อยๆถูกดึงออกจากซอง เสียงลมหายใจของทุกคนก็ขาดห้วงพร้อมกัน เพราะในกระดาษนั้นมีรูปถ่ายใบหนึ่ง ภาพของลาร่ากับใครบางคนในห้องครูอแมนดา ถ่ายในมุมที่ไม่มีทางควรมีใครเห็นได้เลย ลาร่ามองภาพนั้นดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลย้อนกลับ ภาพถ่ายในมือของครูใหญ่ไม่ใช่ภาพธรรมดา มันเป็นภาพของเธอนั่งอยู่ในห้องครูอแมนดา ตรงหน้าคือโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยจดหมายและข้างๆคือเงาของใครบางคน ใบหน้าในภาพเบลอเล็กน้อยแต่เธอรู้สึกได้ถึงความคุ้นเคย มันไม่จริง เสียงของลาร่าสั่น ฉันไม่เคยอยู่ที่นั่นเลย เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในห้องเรียน เธอโกหกหรือเปล่า หรือเธอเกี่ยวข้องกับครูที่หายไป ปีเตอร์หันมามองลาร่าสายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล มาโกขยับเข้ามาใกล้เธอได้ยินเสียงเขาพูดเบาๆ เธอต้องบอกความจริงทั้งหมดเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นมันจะเลวร้ายกว่านี้ ลาร่าหายใจแรงหูของเธอเริ่มอื้อ เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนที่ไกลออกไป เธอรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ คืนหนึ่งเสียงฝนตกเบาๆเคาะกระจกห้องของเธอ เธอนั่งเขียนจดหมายฉบับหนึ่งแต่ไม่ใช่ถึงเพื่อนหรือคนที่เธอชอบ มันเป็นจดหมายที่เธอเขียนถึงครูอแมนดา เธอเขียนเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในวันนั้น วันที่เธออยู่ในห้องเก็บของของโรงเรียนหลังเลิกเรียน เธอเห็นครูอแมนดาคุยกับชายแปลกหน้า เขามีแฟ้มเอกสารหนาและพูดถึงชื่อของนักเรียนหลายคน เธอไม่เข้าใจแต่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เธอเขียนจดหมายนั้นเพราะอยากขอความช่วยเหลือ แต่ไม่เคยส่งมันออกไป ทว่าตอนนี้มีคนถือภาพที่ยืนยันว่าเธออยู่ในห้องนั้นจริงๆและนั่นหมายความว่ามีใครบางคนรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอเริ่มหายใจแรงขึ้น มีคนกำลังจัดฉากเธอตะโกนออกมา มีคนกำลังทำให้ทุกคนเข้าใจผิด แต่ไม่มีใครเชื่อ นักเรียนบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ ครูใหญ่หันมาพูดเสียงเข้ม เรื่องนี้ต้องรายงานตำรวจลาร่าเธอต้องอยู่เพื่อสอบสวน เธอถอยหลังสองก้าวรู้สึกเหมือนพื้นเริ่มสั่น ไฟในห้องกระพริบอีกครั้งเสียงฟ้าร้องดังจากภายนอก และในจังหวะนั้นโทรศัพท์ของเธอสั่นแรงในมือ ข้อความใหม่จากหมายเลขเดิมปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ถ้าเธอบอกพวกเขาความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในเวลาเที่ยงคืน เธอรู้สึกถึงความหนาวที่แทรกเข้ามาในกระดูก มือเธอเย็นเฉียบขณะมองจ้องหน้าจอ ทุกอย่างในห้องดูเหมือนช้าลง แสงจากหลอดไฟเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มเหมือนภาพฝัน มาโก้เอื้อมมือมาจับแขนเธอ เราออกไปจากที่นี่ก่อน แต่ประตูห้องเรียนกลับล็อกเสียงดัง แกรก ทุกคนหันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่ข้างนอกไม่มีใครแตะต้องมัน เสียงฝนเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น ลาร่ารู้สึกถึงแรงสั่นในกระเป๋าอีกครั้งโทรศัพท์ของเธอมีข้อความใหม่ ตอนนี้เธออยู่ในที่เดียวกับฉัน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆไฟในห้องกระพริบอีกครั้งและในเงามืดที่มุมห้อง เธอเห็นบางอย่างเคลื่อนไหว รูปร่างของคนยืนอยู่ตรงนั้นเงียบ เสื้อคลุมสีเข้มผมยาวปิดหน้า ไม่มีใครพูดอะไร แต่ลาร่ารู้สึกได้ว่าคนคนนั้นกำลังจ้องมาที่เธอโดยตรง ใครน่าครูใหญ่ตะโกนแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทุกคนเริ่มถอยหลังอย่างกลัว แต่เมื่อแสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา เงานั้นหายไปทันที เหลือเพียงซองจดหมายอีกซองบนพื้นใต้โต๊ะของลาร่า เธอค่อยๆก้มลงเก็บมัน ในซองเขียนเพียงประโยคเดียวด้วยหมึกสีดำเข้ม ฉันไม่ได้หายไปลาร่าฉันแค่กลับมาเพื่อให้เธอจบสิ่งที่เริ่มไว้ มือของเธอสั่นแรง เธอรู้ทันทีว่าลายมือในจดหมายนั้นคือของใคร มันคือของครูอแมนด้าเอง และเธอยังไม่ตาย แค่รอให้ความจริงถูกพูดออกมาในคืนที่กำลังจะมาถึงเท่านั้น ลาร่ายืนนิ่งอยู่กลางห้องเรียนที่มืดลงครึ่งหนึ่ง เสียงฝนข้างนอกยังคงตกหนักราวกับโลกกำลังล้างบางสิ่งบางอย่างให้หายไป มือของเธอยังถือจดหมายของครูอแมนด้าไว้แน่น หมึกดำที่เปียกน้ำฝนซึมออกมาจนเลอะปลายนิ้ว หัวใจของเธอเต้นแรงแต่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม พอแล้วเธอพูดออกมาเสียงสั่นแต่ชัด ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป ปีเตอร์และมาโกหันมามอง ดวงตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็มีความเชื่อใจซ่อนอยู่ เธอค่อยๆก้าวออกจากกลุ่มนักเรียน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ แต่ครั้งนี้ลาร่าไม่ได้หลบ เธอเดินไปที่โต๊ะครูใหญ่ วางจดหมายลงตรงหน้าและพูดด้วยเสียงที่นิ่งขึ้นเรื่อยๆ ความจริงคือฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่มีใครบางคนใช้ชื่อของฉันเพื่อซ่อนความลับของเขาเอง ครูใหญ่เปิดจดหมายออกอีกครั้ง ข้างในนอกจากข้อความยังมีไฟล์เล็กๆติดอยู่ที่มุมกระดาษแฟลชไดรฟ์สีดำ เมื่อเปิดมันบนคอมพิวเตอร์ ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนก็ปรากฏขึ้น ในวิดีโอมีภาพของครูอแมนดาเดินอยู่ในห้องเก็บของกับชายคนหนึ่ง และชายคนนั้นคือผู้ช่วยฝ่ายดูแลระบบของโรงเรียน คนที่มีสิทธิ์เข้าถึงกล้องวงจรปิดและอีเมลของนักเรียนทุกคน เสียงในวิดีโอชัดเจน เราจะใช้เด็กคนนั้นเป็นทางเบี่ยงเธอเขียนจดหมายพวกนั้นเองอยู่แล้วไม่มีใครสงสัย นักเรียนทั้งห้องอ้าปากค้าง ปีเตอร์จับไหล่ลาร่าแน่น มาโก้มองจ้องไปที่หน้าจออย่างไม่เชื่อสายตา ครูใหญ่หน้าเคร่งและรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เสียงไซเรนเริ่มดังใกล้เข้ามาในไม่กี่นาทีถัดมา ลาร่าหลับตาสูดหายใจลึก ความหนักอึ้งในอกเหมือนถูกยกออกไปช้าๆ เธอมองเห็นแสงไฟสีแดงจากรถตำรวจสะท้อนบนหน้าต่างห้อง ฝนเริ่มเบาลงทีละน้อยจนเหลือเพียงละอองบางๆ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาพวกเขาพบแฟ้มเอกสารซ่อนอยู่ในห้องพักครู ข้างในคือหลักฐานทั้งหมดจดหมายปลอมแผนการและวิดีโอที่ตัดต่อ ชื่อของเธอถูกเคลียร์ และครูอแมนดาไม่ได้หายไปอย่างที่ทุกคนคิด เธอถูกบีบบังคับให้หลบหนีหลังรู้ความจริงเกี่ยวกับเครือข่ายข้อมูลลับของโรงเรียน หลายวันต่อมาโรงเรียนกลับมาเงียบอีกครั้ง ต้นไม้รอบสนามกลับมาเขียวสดหลังฝน นักเรียนเริ่มหัวเราะกันอีกครั้ง ลาร่านั่งอยู่บนม้านั่งหลังอาคารเรียน เธอถือกล่องไม้เก่าที่เคยเก็บจดหมายทั้งหมดไว้ ตอนนี้กล่องนั้นว่างเปล่าเหมือนใจของเธอที่ได้ปล่อยวาง ปีเตอร์เดินเข้ามานั่งข้างๆ เธอโอเคไหม ลาร่ายิ้มเบาๆ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่าฉันเริ่มจะโอเคแล้ว เธอมองท้องฟ้าที่ตอนนี้เริ่มเปิด แสงแดดอุ่นส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาแตะผิว เธอยิ้มบางๆ และพูดต่อเบาๆ บางทีจดหมายที่เราซ่อนไว้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ใครอ่าน แต่มีไว้เพื่อให้เรารู้ว่าเราเคยรักจริงๆ เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้น เด็กๆวิ่งผ่านไปพร้อมเสียงหัวเราะ ลาร่าลุกขึ้นเดินไปพร้อมกับปีเตอร์ แสงแดดอาบทั้งสองไว้ในสีทองอบอุ่น กล่องไม้เก่าถูกวางไว้บนโต๊ะหินหลังสนาม และเมื่อลมพัดผ่าน ฝากล่องเปิดออกเล็กน้อยเหมือนจะบอกลาความลับทั้งหมดที่เคยอยู่ข้างใน เสียงของลาร่าดังขึ้นในใจของเธอเอง ฉันให้อภัยทั้งเขาและตัวฉัน โลกของเธอไม่ได้กลับไปเหมือนเดิม แต่มันกลายเป็นโลกใหม่ที่เธอเลือกจะเดินต่อด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์กับตัวเองอีกครั้ง